ขยี้กับสายฝนชีช้าง
เรียกว่าเป็นขวัญใจแฟนละครตอนนี้เลยค่ะสำหรับพัตเตอร์ลูกแม่กะรัตจากละครกะรัตรัก งานนี้นะฝน เอ้ย พี่ฝนเลยขอมาขยี้น้องไฟซอลที่รับบทเป็นพัตเตอร์ ให้พี่ป้าน้าอายิ่งเอ็นดูกันค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายไฟซอลนามสกุลนาเก็บครับ อายุเจ็ดขวบ ลูกครึ่งไทยเลบานีสครับ เรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมครับ
ตอนนี้น้องไฟซัลอยู่ที่ไหนคะ
กาตาร์ครับ มาเยี่ยมครอบครัวครับ
ตอนนี้ไฟซัลรู้เปล่าว่าตัวเองอ่ะดังแล้วนะที่เมืองไทย
ไม่ทราบครับ แต่พอแม่มาบอกผมก็ดีใจมากเลยครับ
อ่าได้ดูละครที่ตัว
ขอบคุณครับ
ต้องทำยังไงเวลาอ่านบทคะ
อ่านบทเองหรือว่าต่อบทด้วยตัวเองแล้วก็พอเสร็จแล้วผมก็จะมาถามมาม่าที่บอกว่าเสร็จแล้วครับส่วนแม่ก็จะต่อบทกับผมครับ
อ่าแล้ว
แล้วก็นั่งสมาธิครับ
นั่งสมาธิด้วยเหรอคะ
ใช่ครับแบบนี้ สมาธิครั้งที่หนึ่งหายใจเข้า หายใจออก เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปอะไรแบบนี้ครับ
ให้พูดถึงพี่ๆในกองละครหน่อยเริ่มจากพี่แอนดีกว่าอะ
ทำงานเก่งมากสามารถสอนผมได้หลายอย่าง
ในกองไฟซอลเรียกพี่แอนว่าอะไรคะ
แม่แอน แม่แอนครับ
เรียกแม่แอนตลอดเวลาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ส่วนพี่เจมส์ก็ให้กำลังใจแบบหนักร้องไห้ก็บอกว่าเธอทำได้นะ
น้องไฟซอลชอบการทำงานในวงการบันเทิงไหมคะ
ชอบมากเลยครับ เพราะว่าผสมการใหม่ๆครับ
ประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคนถ่ายรูปครับ
อ้าวแล้วไม่อยากเป็นดาราแล้วเหรอคะหรือว่าอยากอยู่เบื้องหน้า
ก็อยากครับ
อ๋อแสดง
อยากทำสองอย่าง ฝากดูละครเรื่องกะรัตรักด้วยนะคะ เพราะเรื่องนี้ไฟโต้ตั้งใจทำงานมากๆเลยครับ
น่าเอ็นดูจริงๆเลยนะคะน้องไฟซอลที่สำคัญน้องเรียกพี่ฝนด้วยค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสาย